รยากาศช่วง ใกล้จะปีใหม่ครับ ใกล้จะปีใหม่เนาะคึกคักคน นักท่องเที่ยวเดินทางเครื่องบินกำลังขึ้น ท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับไปดีสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้อยู่หน้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ครับ โอ้โห รถเยอะจังเลยครับ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โอ้โหหลังคาใหญ่โตมโหฬารครับ ดูตรงที่ ส่ง ผู้โดยสารขาออกนะครับนี่ ส่งผู้โดยสารขาออกครับ ตรงนี้นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ใครเข้ามาชมมาดูคลิปนี้ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับนี่ครับบรรยากาศช่วง ใกล้จะปีใหม่ครับ ใกล้จะปีใหม่เนาะคึกคักคน นักท่องเที่ยวเดินทางออกไปเที่ยวครับ นี่ครับ คนเยอะเลยรถก็เยอะครับ โอ้โหนี่ครับ มีสี่ห้าช่อง อันนี้หกช่อง ครับ ช่องนั้นจะเป็นช่องรถแท็กซี่นะครับฝั่งโน้นทางนี้จะเป็นรถ ส่วนบุคคลครับ มันจะมีสองช่อง นี่นะครับสนามบินสุวรรณภูมิครับ มีแปดช่องขา ขาออกครับแปดช่องเก้าช่องสิบช่องครับโอ้โห นี่นะครับ จะพามาดู สนามบินสุวรรณภูมินะครับ นี่นะครับหลังคาสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้โหนี่ผมอยู่ในรถนะครับ นะครับเครื่องบินกำลังขึ้น ท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับ ตรงนี้ผมก็จะออกมา ส่งเจ้านายเสร็จผมก็จะออกมากลับ บ้านนะครับ โอเคครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กลับบ้านทีนี้ครับ นี่ครับมาส่ง ใหญ่โตมโหฬารครับ นี่ครับเครื่องบินเต็มเลยครับ หาทางออกเจอไหมเนาะทีนี้ครับ นี่ครับ ทางออกนี่เลยครับ โอ้โหบรรยากาศช่วงปีใหม่นะครับ ถนน ก็จะโล่งนิดนึงนะครับ ฝั่งทางสนามบินนะครับทางโน้น นะครับเครื่องบิน นี่ครับแถวนี้สุวรรณภูมินะครับแถวนี้ทางแถวสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โอ้โหสวยงามครับ ยินดีต้อนรับประเทศไทย ชลบุรีกรุงเทพสายใหม่ เราจะกลับ ไปทางมอเตอร์เวย์นะครับ โอเคนะครับ มาส่งเจ้านายครับ ก็เลย มีโอกาสได้ถ่ายถ่ายก็แค่ข้างข้างนอก ไม่กล้าไปจอดรถถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวรปภเขาไล่ครับ ไม่ได้ครับจอด กีดขวางการจราจร เราก็ถ่ายเอาแค่นี้นะครับ มาให้ ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับบางคนอาจจะ เคยเห็นแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็มาถ่ายให้ดู ถ้าใครเคยเห็นแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหอันนี้คือเส้น ถนนบีไอ สะพานรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เราจะไปทางชลบุรีครับ โอ้โหนี่ครับ สวยถนนประเทศไทยแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราก็จะออกไปทางนี้ชลบุรี ติดตามชมดูด้วยกันนะครับนี่ครับตรงนี้เนี่ย ถนน หลายแยกหลายเส้นหลายสายนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมาโผล่ มอเตอร์เวย์ ชลบุรีกรุงเทพครับนะจะมาวงเวียน จะมาลงตรงนี้นะครับ ลงตรงคลังสินค้านี่นะครับ สวน สวยงามนะครับตรงนี้วงเวียน นี่ครับโอ้โหถนน ออกมอเตอร์เวย์นะครับโอ้ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย